ครับ ก็สวัสดี เพื่อนๆนะครับ ก็ต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับเพื่อนๆว่าจะทำเป็นคลิปเดียวนะครับแต่กลัว คลิปจะยาวไปนะครับ ก็เลยแยกมาเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือ บอนสีที่มีชื่อว่านพเก้านะครับเพื่อนๆเขา ออกหน่อ แล้วนะครับดูตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สองหน่อนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ จะทำการ แยกหน่อของน้องนะครับ นะครับ นพเก้าก็เป็นบอนป้าย อีกตัวหนึ่งนะครับที่เคย เทพเคยเรนะครับตั้งแต่สองปีก่อนนะครับ แต่ตอนนี้น้องก็สวยอยู่นะครับเพื่อนๆ เราก็จะเอาน้องออกจากกระถางแล้วก็ นำไปล้างน้ำนะครับ ครับหลังจากที่เราเอา บอนสีของเรานพเก้านะครับ กำลังสวยเลยนะครับ ไปล้างน้ำแล้ว ปรากฏว่า เราก็จะเห็น หน่อของน้องนะครับ เขี้ยวก็เยอะอยู่นะครับ หน่อก็จะประมาณ สองหน่อนะครับสองหน่อ เราก็ จะทำการแคะเขี้ยวเลยนะครับ แค่เขี้ยวแค่หน่อกัน ครับหลังจากที่เราแยกหน่อของน้องแล้วนะครับ เราก็นำต้นจอมต้นแม่ มาทาด้วยปูนแดงนะครับ รอให้ปูนแดงแห้งก็นำลงกระถางเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นลูกๆที่เราแยกออกมาแล้วก็ต้องทาปูนแดงตรงแผลที่เรา แคะออกมานะครับ ก็จะได้ต้นลูกนะครับ ที่ สวยเลยนะครับเพื่อนๆนพเก้า สองต้นนะครับเพื่อนๆอีกต้นหนึ่งนะครับ ป้ายสวยเลยนะครับ รอให้ปูนแดงแห้งเราก็เอาลงกระถางได้เลยนะครับ ครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้นแม่หรือต้นจอมเราก็ เอาลงกระถางเดิมนะครับ ดินเดิมกระถางเดิมนะครับ ส่วนต้นลูกเราก็ นะครับแยกออกมาแล้วนะครับ แยกออกมาแล้วต้นลูกของเรา นะครับ อ่าก็ อาจจะยัง อ่า เฉาๆอยู่นะครับ คอตกๆอยู่นะครับ ต้องรออีกสัก สามสี่ วันนะครับ เดี๋ยวน้องก็จะกลับมาฟื้นสดชื่นนะครับ สวยงามเหมือนเดิมนะครับ นี่แหละครับบอนสี เราเลี้ยงแล้วเขาก็ให้ลูก ให้หลานไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ แยก ขยายพันธุ์ทำจำนวน แบ่งปัน กันไปให้คนที่ชื่นชอบ เหมือนกันนะครับ เขามาเห็นแล้วก็ แบ่งปันกันไปนะครับ คนที่ชอบ ไม้สีไม้ประดับเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเสน่ห์ของการเลี้ยงบอนสีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการแยก หน่อบอนสีนพเก้านะครับ ยังไงก็ฝาก เพื่อนๆช่วย ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ช่องนายน้อยคนมือบอนก็ลาเพื่อนๆแล้วนะครับ สวัสดีครับ